บ้านแบบไหนบ้างนะครับที่นำมาทำจำนองขายฝากได้ แบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ บ้านแบบที่ทำได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเพราะว่ามันมีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างมีถนนหนทางชัดเจนถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะแก่มือใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้านที่สร้างเองปัญหาอย่างแรกเลยนะครับที่เคยเจอกันบ่อยๆเลยนะครับเป็นเคสคลาสสิกเลยไม่มีใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างหรือว่าตอนซื้อขายนะครับมีแต่ที่ดินพอจะมาทำขายฝากหรือมาทำจำนองนะครับมันจะสามารถรับได้แต่ที่ดินเปล่าอย่างเดียวและคราวนี้ทำไงมันก็ต้องมีวิธีเช็คมากมายเลยนะครับอันดับแรกเราก็ต้องไปที่สำนักงานเขตก่อนไม่ใช่สำนักงานที่ดินนะไปดูว่าเอ๊ะมีสิ่งปลูกสร้างได้เคยมาขออนุญาตไว้ไหมถ้าเคยขอนะครับขอปีไหนเราก็คัดสำเนามาเอาเอกสารนั้นมานะครับมาให้ที่กรมที่ดินเราก็จะสามารถทำจำนองแล้วก็ขายฝากที่กรมที่ดินได้ถ้าไปเช็คที่สำนักงานเขตแล้วนะครับไม่มีใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างเลยนะครับสร้างขึ้นมาโดยไม่ได้ขอก็ยังทำได้นะครับก็ต้องไปขอให้ถูกต้องหรือถ้าไปเช็คแล้วนะครับปรากฏว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยนะครับขอมาเป็นคนละชื่อกับที่ดินเปล่าที่ดินเป็นชื่อบุคคลแต่ว่าเป็นชื่อคุณพ่อนะครับแต่สิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะกู้นะครับเป็นคุณพ่อคุณแม่ร่วมกันถือว่าเป็นคนละบุคคลนะครับหรือว่าที่ดินเป็นของบุคคลแล้วสิ่งปลูกสร้างเนี่ยขอเป็นชื่อบริษัทแต่เราก็เป็นเจ้าของเนี่ยแหละครับแต่ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับถือว่าคนละชื่อเวลาเราจะทำจำนองหรือทำขายฝากนะครับเขาจะต้องเรียกว่าปิดประกาศไว้ก่อนนะครับไปกรมที่ดินนะครับไปประกาศเอาไว้นะครับว่าจะมีการทำการซื้อขายสิ่งปลูกสร้างนี้หรือว่าทำจำนองหรือทำขายฝากสิ่งปลูกสร้างนี้ในอีกสามสิบวันถัดไปนะครับแล้วก็ในวงเงินเท่าไหร่ยอดเท่าไหร่แล้วทำกับใครนะครับอันนี้เราก็ต้องแปะประกาศไว้ที่กรมที่ดินแล้วก็แปะไว้หน้าบ้านนะครับแล้วก็แปะไว้ที่สำนักงานเขตพอทำครบสามสิบวันเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะจดขายฝากจำนองหรือซื้อขายกันได้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่นะครับคราวนี้เรามาสรุปนะครับพูดกันมาเยิ่นยาวนะครับบ้านที่สามารถทำการจำนองและขายฝากได้นะครับก็คือบ้านในโครงการเนี่ยนะครับง่ายที่สุดบ้านที่สร้างเองก็ทำได้นะครับถ้าเอกสารสิทธิ์นะครับบ้านและที่ดินอยู่รวมกันใครที่มีบ้านอยู่นะครับและต้องการใช้เงินด่วนนะครับก็ลองทักมาสอบถามได้นะครับเรามีทีมงานดูแลตลอดเจ็ดวันไม่มีวันหยุดครับ